สวัสดีค่ะพี่น้อง ญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ ตอนนี้พี่อิ๋วอยู่คอกน้องเบลล่านะคะ เบลล่าท้องได้ตอนนี้ 8 เดือนกว่าแล้วค่ะ ต้นเดือนกรกฎานางก็สิคลอด แต่ว่าพี่อิ๋วสังเกตว่า เอ๊ะ 2 เดือนมานี้เบลล่ารู้สึกว่าสิจ่อยลง ถามว่ากินปกติบ่ กินปกติค่ะ แต่พี่อิ๋วบ่นิ่งนอนใจก็เลยให้หมอมาเจาะเลือดไปตรวจเบิ่ง เพราะว่าย้านว่าหลังจากนางคลอด นางสิทรุดแล้วเอาคืนบ่ได้นะคะ ต้องตรวจเบิ่งก่อนว่านางติดเชื้อหรือว่าเป็นอิหยังบ่นะคะ คือแบบนางดูจ่อยผิดปกติมากๆ เลยนะคะ สำหรับงัวที่แบบเพิ่งท้องสองนะคะ ถ้าท้องสาม ท้องสี่ ท้องห้า คือแบบก็สิรู้สึกว่าปกติอยู่นะคะ แต่เรื่องการกิน เคี้ยวเอื้อง นางก็เคี้ยวเอื้องอยู่ ไข้บ่ก็บ่มี แต่ว่า <laughs> น้ำตาไหลแล้วก็ผู้ฮ้ายคือเก่านะคะ ก็ตาลิตนนางอยู่ ท้องนางก็ใหญ่ ใหญ่ออก ใหญ่ออกนะคะ
และนี่ก็คือคลิปล่าสุดของน้องเบลล่านะคะ หลายคนถามเข้ามาว่าอยากให้รีวิวน้องเบลล่าแหน่ ตอนนี้นางจ่อยลงหลายนะคะ แล้วก็ดูซึมนิดนึง แต่ว่าบ่มีไข้ค่ะ แต่ความผอมนี่ผอมจริงๆ นะคะ เฮาก็เลยให้หมอโจ้นะคะ มาเพื่อที่จะเจาะเลือดไปตรวจว่านางเป็นหยังกันแน่ก่อนที่นางจะคลอดนะคะ เพื่อที่จะรักษาและป้องกันได้ทันนะคะ แล้วก็ฉีดยาบำรุงก่อนคลอดนำค่ะ และที่สำคัญนะคะ มื้อนี้พี่อิ๋วได้เสื้อฟรีพร้อมค่ะ หลังจากนี้ไปนะคะ พี่อิ๋วขอฝากพี่บอย 11 ไฮโลโปรดักชั่นเป็นคนพากย์เสียงนะคะ เนื่องจากพี่อิ๋วไปเฮ็ดงานจ้า
นี่ครับ เสื้อหมอโจ้ โชคทรัพย์ทวีฟาร์ม นี่ครับ รูปถ่ายนี้เราไปถ่ายให้เองนะครับ 11 ไฮโลถ่าย บอกว่าจะพิมพ์ใบผสม 20,000 ใบครับ ล็อตแรก ก็ยังรออยู่นะครับ หมอโจ้ รอหมอมาตรวจนะครับ เนื่องจากเธอผอมนะครับ ก็กินปกติร่าเริง แต่ผอมลง ก็เลยให้หมอมาตรวจสุขภาพ นี่ท้องนะครับ ท้อง 8 เดือนละ 9 เดือนละ อีก 10 วันจะคลอด ลูกกัปตันตัวแรก จอยเป็นห่วงแม่นะครับ จอยยืนดูแม่อยู่ ฉีดยานำบ่ จอย ฉีดบ่ ฉีดยาลดความหล่อบ่ อันนี้จะเจาะเลือดนะครับ เพื่อนำเลือดไปตรวจ ถ้าสถานการณ์แย่เนี่ย สุดๆเนี่ย เราจะเจออะไรครับหมอ เราจะเจอโรคแบบแล้วเราจะรักษายังไง ที่หมอคิดไว้
อาจจะเป็นพยาธิเม็ดเลือด
พยาธิเม็ดเลือด
แต่ว่าผมก็จะดูค่าเลือดอื่นๆด้วยนะ
ครับ มีโอกาสหายปกติ
ก็ถ้ารักษาตามสาเหตุได้ก็ปกติ
ครับ ถ้าถึงกำหนดคลอดเนี่ย เขาไม่เบ่ง แต่มันถึงกำหนดแล้ว แต่กระวนกระวายอยู่ไม่ออก ก็ต้องตามหมอ
ใช่ ใช่
ครับ
โอเคครับ
ครับ อันนี้คือเลือดที่เอาไปตรวจนะครับ
เลือดใช้ได้ครับ ไม่คลอต
ใช้เยอะแค่ไหนครับ
ก็ประมาณ7 ซีซี 6 ถึง 7 ซีซี
ใช้ได้นี่คือไม่อะไรนะเมื่อกี้
ไม่คลอต
ไม่คลอตคือ
ไม่แข็งตัว
ไม่แข็งตัว
คือมันจะมีหลอดที่
อ๋อ
ป้องกันการแข็งตัวด้วย ถ้าเราเจาะออกมาแล้วแบบอยู่ใน syringe เนี่ยนานเกินไปเนี่ยมันจะจับตัวกันมาเป็นก้อนก็ไม่สามารถที่จะตรวจค่าต่างๆได้ในเลือดได้
ครับ ครับ
นะครับ รวมถึงพยาธิในเม็ดเลือดด้วย
ครับ
นะครับ
ถือเป็นความรู้นะครับพี่น้องเกษตรกร
โอเค ครับ
ถ้าวัวมีอาการแบบนี้ก็เราจะได้รู้ว่าควรจะทำยังไง
อ่ะ เดี๋ยวผลเลือดเป็นจั่งใดเดี๋ยวพี่อิ๋วสิมาอัปเดตนะคะ